สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกับผมเหมือนเดิมครับผม ต้อมแซ่บครับผมในช่อง NuraZabXZab Family ครับ มื้อนี้ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งครับ โอ้ย น้ำลายแตก ตำบักหุ่งกับทอดหมู ข้าวปุ้นจักหน่อย น้ำปลา ไปทาใส่เพื่อมันนั่น บ่ทันได้ซีมเลยพี่น้อง มา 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 มากินข้าวนำกันครับผม มาครับ กินข้าวนำกันเลยครับ นี่ครับ มาครับ ตำบักหุ่ง ตำบ้านๆ ปลาแดกบ้านเฮาเด้อครับ นะครับ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง ฝากพี่น้อง ฝากก่อนเลยพี่น้อง ฝากก่อนกิน กินก่อนฝาก ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องผมนะครับ NuraZabXZab Family ครับผม NuraZabXZab Family ครับ ใส่แอดข้างหน้า แอด NuraZabXZab Family นี่สิเห็นเลยครับ ขึ้นกดปุ๊บเห็นเลยครับ เอามาครับมา เพราะว่าหลายใหญ่ห้าง โอ้ เขานี่ก็ได้เนาะ โอ้ย คุยคำใหญ่ๆนะพี่น้อง เอานี่ครับ สำหรับความเนาะ มาพี่น้องมา โอ้ ใส่พริกหลายอยู่เด้ มันละลายไปเบิด ตำจนละลายเบิดครับ อื้อหือ เมนูเกี่ยวข้าว หมูทอด มา ตากล้อง หัวคำใหญ่ๆนะครับ คุยคำใหญ่ๆ นี่ครับ หอมมะกอก เฮ็ดข้าวเป็นโจกๆครับ นี่ เฮ็ดเป๊ะๆนี่ครับ เฮ็ดเป๊ะๆ เฮ็ดเป๊ะๆ มาครับมา โอ้ย บ่บอกหลายอย่าห่างดอก มันสิขาดคำพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห บักกอกช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วกำลังสุก จังซี่ครับ ไปตำบักหุ่ง บ่ว่าแต่ใส่ตำบักหุ่งแซ่บเด้อพี่น้อง เพื่อนๆ บอกพี่ ใส่ต้มปลาก็แซ่บ ต้มปลาตอนนี้ต้มปลาลงหลุมเนาะ ยามหนาวแล้ว ปลามันเริ่มสิกลับแล้วนะ เดี๋ยวน้ำหนาเข้าสิถอกแล้วนะครับเนาะ เข้าออกรวงแล้ว เออ มา มา ต้มปลาน้อย ต้มปลาค่อน้อย ต้มปลาดุกน้อย อู้ เบิ่งครับ จอดหมู อู้ เบิ่ง เส้นคุ้งพี่น้อง ว้า หมูสามชั้นทอด เข้ากันอยู่ครับ กินได้บ่ล่ะตากล้อง ข้าวปุ้น เบิ่งเด้อ ข้าวปุ้นแช่แข็งไว้วันนี้ ข้าวปุ้นเขาอันตู้เย็นไว้ครับ ได้หลายมื้อแล้ว <laughs> จักกินได้กินบ่ได้ กินได้อยู่มั้ง <laughs> แค่ว่าแข็งว่ะ เอามา คุยนำกันครับ เขามีใหญ่พี่น้อง คุยตำบักหุ่ง ขวดน้ำปลา เอาน้ำปลาเด้อ น้ำปลาสองขวดครับ จ้ำน้ำไว้ให้น้ำชุ่มๆ นะครับ อื้อหือ ครับบ่ เออ หน้าตากล้อง เอามา พี่น้องมา มาคุยนำกันครับพี่น้อง เอามา เออ ครับ บัวสอนมาตักน้ำน้ำ มาครับมา อื้อหือ แซ่บปะ ฮะ ครับ หมูสามชั้นทอดแซ่บ แบบบกเปลือกบกกอก ได้บกกอกมามื้อนี้ครับ ไปตลาด สองหน่วย เบิ่งคำใหญ่นะครับ มะเขือ มะเขืออ่อน เป็นหยังอะ เออ
นัวเขาเอาปลาใส่อีกบ่
ครับ แบบน้ำชุ่มๆ โอ้ เขา น้ำ พี่ ไปชงบักกอกใส่บักนาว อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนบักกอกสุกพี่น้อง เอ้ย คำเลย น้องเอ้ย คำตาสวด ตำบักหุ่งหมูทอด สุดมากครับ เราเพิ่นตำบักหุ่ง กินนำใดก็แซ่บมันนะครับ ผู้มักเด้อ <laughs> วงเล็บผู้มักแหละ โอ้ เอาละบัดนี้ โอ้ย อ้วนเขาแล้วพี่น้อง อ้วนเขาแล้วครับ ข้าวปุ้นก็ครับ อ่อนๆ พุ่นนะ เบิ่งถึงข้าวปุ้นครับ เบิ่งถึงข้าวปุ้น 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 หนังหมู นี่จำไว้บัดนี้ มันจึงสิบ่คะ บ่คายเครื่อง จำไว้ให้ตากล้องกินครับ เอาละครับผม ก่อนลาพาจาก ก่อนที่ไปอาบน้ำ ก่อนที่ไปนอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผม คลิปนี้และคลิปต่อๆ ไปและทุกๆ คลิปด้วยครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม